สวัสดีค่ะ พบกับเม่ค้าสายคมนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกันนะคะกับ เช้าวันอังคารเนาะ <laughs> วันนี้วันอังคารนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดพกเล็กมีดพกพาที่เป็นไซส์เล็กเนาะที่ทำมาจากเหล็ก ตลับลูกปืน Japan ค่ะ ตลับลูกปืน Japan ที่เป็นวงขนาดนี้นะคะ วงไม่ใหญ่มากค่ะ จะมาทำมีดพกเล็กนะคะ เล่มสั้นๆ ให้พี่ๆได้ใช้งานกันเนาะเห็นพี่ๆหลายท่านถามหาว่า มีดตลับลูกปืนเนี่ยไซส์เล็ก ๆ มีไหมเพราะส่วนมากแม่ค้าจะทำเป็นเล่มใหญ่เป็นทรงแบบเป็นทรงเหน็บเป็นทรงแลมโบ้นะคะ แต่เล่มเล็กเนี่ยไม่ค่อยได้ทำค่ะ เพราะว่า เล่มเล็กเนี่ยต้องใช้วงเล็กนะคะ วงเล็กเราก็ได้มาไม่เยอะเนาะวงก็ขนาดนี้นะคะ ได้มาไม่เยอะก็ จะทำได้เฉพาะมีดพกเล็กเนาะ ทำเล่มใหญ่ไม่ได้ทำเล่มใหญ่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า <laughs> เขาวงเล็กนะคะ มาดูเล่มแรกนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 14 เล่มค่ะ แม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่เล็กสุดแล้วกันเนาะ เล่มที่1นะคะ เล่มนี้ค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 7.2 ค่ะ สัน 4 มิลน้ำหนัก 200 กรัมนะคะ หรือว่า 2 ขีดนะคะ เล่มเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ด้ามจับ 6 นิ้ว คอสแตนเลสนะคะ เป็นตลับลูกปืน Japan ที่เป็นวงเล็กนะคะ ความคมนะคะคมกริบค่ะ ต่อไปเล่มที่2นะคะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 7.7 สัน 4 มิลค่ะ น้ำหนักก็ 200 กรัมเนาะ น้ำหนักเบานะคะ ชุดนี้เพราะว่าเขาเป็นเล่มเล็ก เล่มเล็กๆแบบนี้นะคะ เล่ม1ถึงเล่ม6นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 500 บาทค่ะ พร้อมฝัก PVC จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกแบบไหนนะคะ ต่อไปเล่มที่3ค่ะ เล่มที่3ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 7.1 สัน 4 มิลค่ะ น้ำหนัก 200 กรัมเนาะ เล่มเล็กๆ สั้นๆ แบบนี้ก็จะเหมาะกับการพกพานะคะ พกพาติดกระเป๋าติดรถนะคะ เวลา เข้าป่าไปไหนเนาะบางท่านไม่ชอบเล่มใหญ่มากอยากได้เล่มเล็กๆกระทัดรัดสั้นๆ แบบนี้ไหมคะ เมื่อไหร่จะทำสักทีนะคะ เพราะว่า ช่างเขาไม่ค่อยทำเล่มเล็ก ๆ กันเนาะเป็นไรไม่รู้ <laughs> ก็ชอบทำเล่มใหญ่นะเพราะว่าเล่มใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่า อย่างเช่นแบบ ถ้าเป็นมีดเหน็บมีดอะไรใหญ่ ๆ ก็จะฟันไม้เข้าครัวหรือว่าแบบ อะไรได้หลายอย่างเนาะแต่ถ้าเล่มเล็กแบบนี้ก็จะเหมาะกับการแบบทำครัวไว้ซอยไว้หั่นไว้แล่นะคะ ส่วนมากเนาะเขาเล่มเล็กๆแบบนี้สำหรับท่านไหนบอกว่าไม่ได้ไปฟันไม้อะไรมากมาย อยากจะได้เล่มเล็ก ๆ ไว้ติดตัวไว้ทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆก็ชุดนี้เลยค่ะ เล่ม4นะคะ เล่มนี้ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 7.7 สัน 5 มิลน้ำหนัก 200 กรัมนะคะ แม่ค้าจะพูดเร็วนิดนึงเนาะเพราะว่า เขามี 14 เล่มนะคะ มี 14 เล่มก็จะพูดค่อนข้างเร็วไม่ทราบว่าลูกค้าจะ ฟังทันไหม <laughs> เล่มนี้นะคะ เล่มที่4ค่ะ ต่อไปเล่มที่5ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.1 สัน 3 มิลค่ะ น้ำหนัก 2 ขีดเนาะ เล่มนี้ค่อนข้างสัน 3 มิลเนาะ3-4 มิลเนี่ยค่ะ เล่มนี้ก็จะสันบางนิดนึงเนาะ เล่ม1ถึงเล่ม6นะคะ เล่มละ500 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ นานมากแล้วที่แม่ค้าไม่ได้ทำมีดพกเล็กสั้นแบบนี้ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเนาะเพราะว่า ก็ ถ้าทำมีดสั้นแบบนี้ก็ต้องเป็นตลับลูกปืนวงสั้นนะคะช่างเขาก็ส่วนมากจะเป็นวงใหญ่กันนะคะที่ได้มานะคะ ต่อไปเล่มที่6ค่ะ เล่มนี้ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.2 สัน 5 มิลนะคะ เล่มนี้สัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 200 กรัมนะคะ1ถึง6นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ500 บาทนะคะ คมกริบค่ะ เล่ม1ถึงเล่มที่6 500 บาท ไปเล่มที่7นะคะ เล่มที่7ถึงเล่มที่14ก็จะหนักขึ้นมานิดนึงค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่7ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.3 สัน 5 มิลนะคะ น้ำหนัก 300 กรัมค่ะ เล่มที่7ถึงเล่มที่14นะคะ จะ อยู่ที่ราคาเล่มละ550 บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืน Japan มีดพกเล็กพกสั้น มีดพกเล็กพกสั้นแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่8ค่ะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.2 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมค่ะ นานๆนะคะแม่ค้าจะทำเล่มเล็กนะคะ เพราะว่า ช่างเขาไม่ค่อยทำเล่มเล็กนะคะ ไม่รู้เป็นไรไม่ค่อยทำเล่มเล็กชอบทำเล่มใหญ่ พี่ๆหลายท่านก็ถามหามานานมากว่าเล่มเล็กแบบนี้เมื่อไหร่จะทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็นานๆจะได้ทำทีนะคะ ต่อไปเล่มที่9ค่ะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.5 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมค่ะ เป็นตลับลูกปืน Japan นะคะ ชุดนี้มี 14 เล่มถ้าพี่ๆอยากได้นะคะ ก็ทักค่ะ เบอร์ 062-950-7582 นะคะ เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์นี้เนาะแล้วก็ จะส่งรูปให้ดูอีกทีในไลน์นะคะ แบบบางท่านอยากดูรูปชัดๆนะคะ ต่อไปเล่มที่10ค่ะ ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 8.6 สัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 300 กรัมค่ะ ด้ามจับก็ไม้ประดู่ 6 นิ้วนะคะ คอสแตนเลสค่ะ ความคมนี่คมทุกเล่มนะคะ เพราะว่าแม่ค้านี่เช็คความคมเองเนาะ คมหวานเจี๊ยบทุกเล่มค่ะ มีดพกเล็กแบบนี้ก็จะเหมาะกับการทำครัวนะคะ ไว้หั่นซอยแล่ถามว่าฟันไม้ได้ไหมก็ฟันไม้ได้นะคะ เพราะว่าเห็นเล่มเล็กๆแบบนี้เขาก็ฟันไม้นิดๆหน่อยๆได้นะคะ ไม่ใช่อย่างเช่นแบบพวกกิ่งไม้พวกอะไรนะคะ แบบเวลาเข้าป่าเนาะ มีมีดเล็กใช้ทำกับข้าวแล้วก็ฟันไม้ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตลับลูกปืนเขาจะมีความแข็งค่ะ แล้วก็ความคมก็จะคมนานนะคะ ลับคมง่ายนะคะสำหรับตลับลูกปืนเนาะ ต่อไปเล่มที่12ค่ะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 9.1 สัน 5 มีน้ำหนัก 300 กรัมนะคะ แม่ค้าพูดเร็วเกินไปไหม <laughs> พูดเร็วไปลิ้นรัวเลย 14 เล่มค่ะเพราะก็เล่มนี่เนาะ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ 14 เล่มวันนี้ นะคะก็จะพูดเร็วนิดนึง ต่อไปเล่มที่ 13 ค่ะ ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 9.1 สัน 5 มิล น้ำหนัก 300 กรัมค่ะ เล่ม 7 ถึงเล่มที่ 13 นะคะ เล่มละ 550 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ร้านแม่ค้ามีฝัก PVC ให้ทุกเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่นะคะ แถมฝัก PVC ทุกเล่มค่ะ ต่อไปเล่มที่ 14 เล่มสุดท้าย ใบกว้าง 1.5 ใบยาว 9.2 สัน 6 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ 6 มิล น้ำหนัก 350 กรัมนะคะ เล่มนี้ เล่มสุดท้ายเล่มที่ 14คมกริบ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ โทร 062-950-7582 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ตลับลูกปืนพกเล็ก 14 เล่มวันนี้ไหมคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ